สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เกิดจากความต้องการของท่านผู้ชม ที่ต้องการให้สอนวิธีสมัครยืนยันตัวตน bitkub bitkub ก็คือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันสำหรับซื้อขายเงินดิจิตอลหรือเหรียญบิตคอยน์ ทีนี้ ขออนุญาตอ่านข้อมูลตามหน้าเว็บไซต์ของ support.bitkub.com เลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด เริ่มต้นการใช้งานวิธียืนยันตัวตนสำหรับบุคคลสัญชาติไทย วงเล็บ KYC Level 1 หลังจากที่ ได้ เข้าสู่ระบบหน้าเว็บ bitkub แล้ว ตอนที่เราสมัครก็จะมีอีเมลส่งไปหาเรา เราคลิกเข้าตรงอีเมลก็จะมาที่หน้านี้ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบมาที่หน้าแรก ก็จะมีเมนูการยืนยันตัวตน ให้ลูกค้ากดคำว่ายืนยันตอนนี้ ยัดแบบ ทีนี้มาว่ากันต่อนะครับ ผมปรับหน้าจอเป็นแนวนอนเรียบร้อยแล้ว วิธียืนยันตัวตน หลังจากที่เข้ามาแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือการยืนยันตัวตน ให้กดยืนยันตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการเพิ่มบัญชีธนาคาร ขั้นตอน สุดท้ายก็ขั้นตอนยืนยัน 2 Step Authentication ซึ่งของผมเนี่ยได้เคยสมัครไปแล้ว ก็ไม่สามารถจะทำให้ดูได้แบบ ของจริง ก็เลยต้องขออนุญาตอาศัยหน้าเว็บไซต์ bitkub.com ในการอธิบาย เมื่อเข้ามาหน้ายืนยันแล้ว ก็จะปรากฏหน้าดังนี้ จะมียืนยันอยู่ทั้งหมด 3 ระดับ แต่โดยทั่วไปแล้ว ที่เคยสมัครไว้ก็คือยืนยันระดับ 1 ก็ถือว่าใช้ได้ ยืนยัน ระดับ 2 การยืนยันระดับ 2 เป็นขั้นตอนที่ต้องการที่จะ ได้วงเงินในการ สามารถโอนเงิน หรือฝากถอนซื้อขายได้มากขึ้น ซึ่ง อันนั้นในส่วนที่เกิน 2 ล้านบาท แต่ว่าของบุคคลทั่วไปปกติก็แค่ยืนยันตัวตนระดับหนึ่งก็เพียงพอแล้ว นี่เคยเว็บไซต์ bitkub เขาเคยว่างั้นนะฮะที่เคยสมัครไว้ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนกฎยังไงก็ ลองประยุกต์ดู วงเงินสูงสุดต่อวัน อันนี้เขาก็ ว่ากันเดี๋ยวนะ เมื่อเข้าหน้า Account Verification แล้วจะมีให้เลือก 2 แบบคือ บุคคลสัญชาติไทยและบุคคลต่างชาติ การยืนยันตัวตนของคนไทยให้คลิกด้านซ้าย การยืนยันตัวตนของบุคคลต่างชาติก็คลิกรูปลูกโลกด้านขวา ต่อไปก็จะเป็นเงื่อนไขข้อตกลง แล้วก็มีเรื่องของการดาวน์โหลด เอกสารกรอกข้อมูล และลงลายเซ็นให้ครบถ้วน แนบไฟล์เอกสารที่กรอกเรียบร้อย อันนี้ของ US คือที่ผมเคยสมัครอ่ะมันจะเป็นแบบว่าให้กรอกออนไลน์ แล้วพอเรากรอกพวก ชื่อที่อยู่ ที่ทำงาน อะไรต่างๆ ข้อมูลส่วนตัว พอกดยืนยันปุ๊บ ก็ต้องรอเขาพิสูจน์ ยืนยันตัวตนอีกประมาณสักระยะหนึ่ง ถึงจะผ่านไปยืนยันตัวตนขั้นที่ 1 ซึ่งตรงนี้แต่เดิมเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ช่วงนี้หลังจากเว็บไซต์ bitkub เปิด รับสมัครใหม่เนี่ย เนื่องจากคนสมัครมาวันหนึ่งหลายหมื่นคน ตอนนี้ไม่รู้ถึงแสนอย่างวันหนึ่ง ก็เลยทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ทัน เขาก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือน ไม่เกิน 30 วันก็จะเสร็จ ก็ต้อง รอนิดนึงครับ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตน ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายให้ระหว่างที่เราสมัคร ซึ่งในหน้านี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่มันประยุกต์ใช้กันได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่หน้าเว็บก็อาจจะไม่ได้ตรงกับ การยืนยันตัวตน ในปัจจุบันสักทีเดียว แต่หลักๆก็จะมีเรื่องของข้อมูลทั่วไป ประมาณเนี่ยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษวันเดือนปีเกิด เลขที่บัตรประชาชน แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆที่ เกี่ยวกับตัวเราเพศอะไรพวกนี้แล้วเลขที่หลังบัตรประชาชนเนี่ยก็กรอกไปด้วยเนี่ยตัวอย่าง แล้วก็ ยืนยันเบอร์มือถือเพื่อรับการยืนยันผ่านระบบ OTP เนี่ย ก็เหมือนกับการยืนยันทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน ฝากถอนอะไรพวกนี้มันก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นการยืนยันตัวตนผ่าน OTP เข้ามาก็หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไป Verification Identity อ๋ออธิบาย พอยืนยันแล้วเขาก็จะขึ้นว่า ยืนยันแล้วเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ท่านกรอกข้อมูลตามที่อยู่ประชาชน ตัวภาษาอังกฤษมีเพียง2ตัวอักษร ตั้งแต่ตัวที่3เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ทั้งหมด ตั้งแต่ตัวที่3เป็นต้นไปจะเป็นตัวเลขทั้งหมด ก็กรอกตามคำอธิบายเขา ผมว่าคงเหมือนเดิมระบบของ Bitkub คงไม่แตกต่างจากก่อนที่เขาจะปิดรับสมัครไปงวดที่แล้ว นี่ก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ที่อยู่ที่ทำงาน ก็ อันนี้อะไร อ๋อ Sustainability Test เทสเกี่ยวกับเรื่องการเล่นซื้อขาย เงินดิจิตอล ว่าคุณจะเอาเงินทั้งหมดของรายได้ไหม 75% ไปซื้อ อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับการ อะไรแบบประเมิน เป็นแบบประเมินก่อนจะซื้อขาย ส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วก็กดรับรองว่าข้อมูลถูกต้องตามความเป็นจริง จากนั้นก็จะมีแถบแบบรับทราบยินยอมรับความเสี่ยงแสดงขึ้นมา ให้ท่านอ่านรายละเอียดและข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยงในการซื้อขาย สินทรัพย์ดิจิทัล ได้อ่านปุ๊บก็ยอมรับ ลูกค้าได้อ่านและยอมรับความเสี่ยงใช่ไหม ฉันยังต้องการเทรดอยู่ อ่านและเข้าใจความเสี่ยงในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลตามที่อธิบายในเอกสารนี้ฉบับนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้าย เป็นขั้นตอนถ่ายรูปตัวเองเพื่อยืนยันตัวตน สแกน QR Code ผ่านโทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปหน้าและหลังบัตรประชาชน และรูปเซลฟี่ของคุณให้สมบูรณ์ ส่งรูปภาพของคุณมายัง bitkub.com bitkub.com เพื่อรอการตรวจสอบ พอตรวจสอบเสร็จก็จะเป็นการ ยืนยัน ผ่านขั้นตอนที่ 1 ซึ่งยืนยันขั้นตอนที่ 1 ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เว็บจะพาท่านสู่ขั้นสุดท้ายในการยืนยันตัวตน ด้วยการถ่ายรูปโดยมี 2 ทางเลือกให้ท่านเลือก ก็คือ การสแกน QR Code หรือการอัปโหลดรูปขึ้นไปในระบบ ในกรณีที่ท่านสะดวกใช้สแกน QR Code ให้ท่านทำการสแกน QR Code หลังจากนั้นจะมีลิงก์ พาท่านไปที่หน้าเว็บเพจพร้อมขึ้นข้อความว่าเริ่มการตรวจสอบให้ท่านกดว่าเริ่ม ขั้นตอนการตรวจสอบนี้ออกแบบมาเพื่อยืนยันตัวตนของคุณและปกป้องคุณจากการขโมยอัตลักษณ์ โปรดเตรียมเอกสารประจำตัวของคุณให้พร้อมและคลิก เริ่ม จากนั้นจะมีการแจ้งเตือนเพื่อขออนุญาตในการเข้าถึงกล้องบนมือถือของท่านเพื่อถ่ายภาพให้ท่านกดอนุญาต Allow ระบบจะทำการเปิดกล้องเพื่อให้ท่านถ่ายภาพเอกสารยืนยันตัวตนทั้งหมด 3 ภาพได้แก่ 1. ภาพด้านหน้าบัตรประชาชน 2. ภาพด้านหลังบัตรประชาชน 3. ภาพเซลฟี่ ถ่ายภาพใบหน้าของท่าน อย่างนี้เลยครับ นี่ ก็กดแคปหน้าจอไว้ก่อน นี่ เอาไปทำภาพหน้าปก <laughs> มันจะได้เหมือนจริง สำเร็จแล้วขั้นตอนท่านจะพบ ว่าข้อความขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลังจากนั้น รอดำเนินการซึ่งอาจใช้ระยะเวลาประมาณ 30 วันสำหรับการตรวจสอบ จะขึ้นหน้าอย่างนี้ครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เนื่องจากช่วงนี้มีการยืนยันตัวตนจำนวนมาก การดำเนินการใช้เวลาประมาณ 30 วันคุณได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางอีเมล ทางเราขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูง เราจะทำ สุดความสามารถเพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุดนี่ ก็ประมาณนี้ หมายเหตุในกรณีที่มีผู้ใช้การบริการยืนยันตัวตนเข้ามาเป็นจำนวนมากอาจใช้เวลาในการดำเนินการมากกว่าปกติ ในกรณีที่ท่านสะดวกยืนยันตัวตนด้วยวิธีอัปโหลดรูปภาพให้ท่านทำการคลิกที่นี่ ก็จะบอก นี่การยืนยันตัวตนเดี๋ยวแคปไปอีกหนึ่ง จะมีการสาธิต รูปที่ถูกต้องกับรูปไม่ถูกต้อง รูปที่ถูกต้องต้องถือกระดาษที่เขียนว่า bitkub.com เห็นใบหน้าเต็มใบ เห็นเต็มใบหน้า เห็นบัตรเต็มใบเห็นเต็มใบหน้า อ๋อต้องเขียนอย่างนี้ ถือกระดาษที่เขียน Bitkub เห็น บัตรเต็มใบหรือเต็มใบหน้า ถ้าเอามือมาบังบัตรประชาชนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ สะท้อนแสงก็ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะบัง เห็นไม่สมบูรณ์อ๋อต้องอยู่แยกกันอย่างนี้ นะ การยืนยันตัวตน ต้องแยกกันอย่างนี้แคปไปอีกหนึ่ง ไฮไลท์ อย่าเพิ่งสิครับไปไหนละหายไปไหน จากนั้นให้ทำการอัปโหลดรูปภาพและเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนลำดับ ตามลำดับให้ถูกต้องเมื่ออัปโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กดส่ง วางไฟล์หรือกดคลิกเพื่ออัปโหลด วางไฟล์หรือคลิกเพื่ออัปโหลด นี่ ไฟล์ที่อัปโหลดก็จะเป็น .jpg .jpeg .png .pdf ขนาดต้องไม่เกิน 20 เมกะไบต์ วางไฟล์หรือคลิกเพื่ออัปโหลด รูปภาพ อ๋อทั้งหน้าทั้งหลังบัตร การถ่ายภาพเซลฟี่ของคุณ ต้อง ปฏิบัติ 3 ขั้นตอนนี้ 1. วางภาพใบหน้าของคุณพร้อมกับถือกระดาษที่เขียนว่า bitkub bitkub.com bitkub.com มืออีกข้างถือบัตรประชาชน หากเป็นชาวต่างชาติให้ถือพาสปอร์ต รูปภาพจะต้องเห็นใบหน้าของคุณทั้งหมด มือไม่บังส่วนใดส่วนหนึ่ง ของบัตร และเห็นรายละเอียดของบัตรชัดเจน เมื่อสำเร็จขั้นตอนแล้วท่านจะพบข้อความว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หลังจากนั้น รอดำเนินการโดยอาจใช้เวลาประมาณ 30 วันสำหรับการตรวจสอบ โอเค จบยัง หากมีข้อสงสัยกรุณาสอบถามได้ที่ Bitkub ออนไลน์ หรือ www.bitkub.com bitkub.com หรืออีเมล support@bitkub.com เบอร์โทรศัพท์ 02 032 9555 02 032 9555 บริษัท Bitkub สอบถามเพิ่มเติม โอเค เยี่ยมยอด ก็ ถือว่าผมอ่านให้ฟังนะ เพราะว่า <laughs> มันละเอียด ก็ จะได้ทำตามไปทีละขั้นตอนครับ ก็เว็บ ไม่ใช่สิไม่ใช่เว็บ <laughs> ช่อง YouTube ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณก็เป็นสื่อกลางในการแนะนำแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ดีๆในการ ที่จะ หาเงินออนไลน์ ที่จะทำเงินให้งอกเงยโดยท่านไม่ต้องไปทำงานทุกวัน นั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินงอกเงย การเล่น บิตคอยน์ซื้อบิตคอยน์ก็ถือเป็นความเสี่ยงก็จริงแต่มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งของการเก็บเงิน ในวันที่ผมอัดคลิปนี้บิตคอยน์ร่วงลงไปเหลือประมาณ 1,600,000 บาทต่อเหรียญซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนยังขึ้นไปถึง2 ล้านกว่า นี่คือความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการลงทุนใดๆก็ตามขอให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าอย่าโลภมาก ที่ผมเคยทำคลิปหลายๆคลิปก่อนหน้าคือ เมื่อไหร่เราโลภมากลาภหายแน่นอน เพราะนั้นจงกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่เราถนัดหรือว่าจะเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ซึ่งตอนนี้มันลงไปมากเนื่องจากพิษของโควิด แล้วก็เรื่องบิตคอยน์เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ศรัทธาแต่ขอแนะนำว่าให้ลงก็ดีกระจายความเสี่ยงอย่างเราได้เงินเดือนมาเดือนละสมมติเดือนละหมื่นเราก็แบ่งลง หุ้นสัก 20% เอางี้สมมติเงิน 10,000 เราจะเก็บตังค์เราตั้งเป้าจะเก็บตังค์เท่าไหร่ เดือนหนึ่งเราต้องการเก็บ 3,000 อ่ะเราก็หักไปเลยเราจะเหลือเงินเดือน 10,000 ก็เหลือเงินเดือนใช้จริงแค่ 7,000 7,000 แล้วก็แบ่งไว้ไอ้ 3,000 นี่คือเงินเก็บ 3,000 แล้วก็แจกแจงแยกว่าเราจะเอามาทำอะไรเช่นเราจะเก็บไว้ออมหุ้นสัก 1,000 อ่ะเก็บไว้เลยเอากองทุนสักอีก 1,000 เก็บไปเลย แล้วก็อาจจะเป็นเงิน ที่เราไว้ ฉุกเฉิน500 บาทสมมุติเราก็เก็บสะสมไปทุกเดือนแล้วอีก500 บาทก็เอามาลงบิตคอยน์ลงเหรียญดิจิตอลอื่นๆก็ได้ นี่ก็เป็น วิธีการหนึ่งเป็นแนวคิดหนึ่งในการออมเงินซึ่งหลายท่านก็จะมีส่วนแบ่งสัดส่วนหรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆไม่เหมือนกันนี่ตามประสบการณ์ของผมก็ลงอย่างนี้มันก็ช่วยได้ส่วนไอ้เงินที่เราต้องใช้รายวันว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย หรือว่าเงินที่เก็บไว้ค่า ซ่อมรถค่าเทอมลูกหรือค่าอะไรเงินที่จะให้ญาติพี่น้องให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ญาติพี่น้องต่างๆที่เราต้องใช้เนี่ยเราก็แยกไว้ก่อน ก็จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยมีความสุขเล่นหุ้นเล่นกองทุนรวมเล่นบิตคอยน์ก็จะไม่เครียด นี่บิตคอยน์ลงไปเยอะผมก็ไม่เห็นจะเครียดเพราะว่า เราก็คิดอยู่แล้วมันต้องลง <laughs> เราก็คือทำใจไว้แล้ว นี่ขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเอง คือไม่จำเป็นต้องไปเครียดเลย เพราะเราไม่ได้กะว่าเราต้องซื้อวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้ก็เก็บยาว กองทุน KMI Fund ที่เคยแนะนำมันก็ร่วงไปต้องเยอะนี่ก็ขึ้นมาอีกแล้วคือความไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นจงกระจายความเสี่ยงไป แล้วก็ทำใจร่มๆไว้เขาบอก คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งทำใจเป็นกลางไว้ แล้วจะดี
เมื่อไหร่พ่อจะ